สวัสดีครับพี่น้องของเพื่อนผู้มีหัวใจรักในธรรมชาติและชวนชมทุกท่าน ชวนชมสายพันธุ์ Big F นเรศวรสองต้นนี้ ผมทำการแยกกระถางเขาก่อนนะครับ ในรุ่นเดียวกันนี้มีอยู่หลายต้นด้วยกัน แต่สองต้นนี้ได้ลงกระถางก่อนเพื่อน โดยวิธีการปลูกแบบยกตุ้มนะครับ แล้วหลังจากที่ปลูกเข้าแล้วเนี่ยนะครับ ผมก็ยัง ตามให้ ปุ๋ย ยูเรียหกสิบแก่เขาอยู่นะครับ โดยให้อาทิตย์ละครั้ง อันนี้ก็ให้ได้ประมาณสี่ครั้งหนึ่งเดือนแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ากิ่งของเขาเริ่มที่จะ พองๆแล้วนะฮะ เริ่มที่จะมีก้ามแล้ว ปุ๋ย ยูเรียศูนย์ศูนย์หกสิบเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นปุ๋ยที่เกษตรกรก็ใช้สำหรับระเบิดหัวมันสำปะหลังให้มีขนาดใหญ่เพื่อที่จะได้ราคา ผู้ที่เลี้ยงชวนชมก็นำสูตรนั้นนะครับมาใช้กับชวนชมทำให้ชวนชมเนี่ยมีกิ่งเป็น ก้ามนะครับ แล้วลำต้นก็ อวบอ้วน แต่ทีนี้เวลาเอาไปใช้เนี่ยนะครับเราอย่าใช้ปุ๋ยตัวเดียวนะครับ อันนี้คือหลังตัวเดียวเท่านั้นสูงโดเลยก็คือหกสิบ เราต้องเอาไปผสมกับ ตัวหน้ากับตัวกลางด้วยนะครับ เพื่อให้เป็นไปตามสูตรของปุ๋ยก็คือ เอ็น พี เค บางท่านก็อาจจะผสมกับ ปุ๋ยยูเรีย สี่สิบ ศูนย์ศูนย์ ก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะนำไปผสมกับ แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ นะครับ บางครั้งที่สวนผมเนี่ย แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ หมด ผมก็ผสมกับ สิบหก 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 เหมือนกันนะฮะ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่อยากจะได้ชวนชมต้นอ้วนๆกิ่งล่ำๆกิ่งเป็นก้าม ทดลองใช้ในปริมาณน้อยๆก่อนนะครับ เพื่อที่จะดูทิศทางของเขาก่อน ในช่วงปีใหม่ผมไม่ได้ไปไหนนะครับยังอยู่ที่สวนชวนชมเชิงประณีต เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องของเพื่อนท่านใดที่อยากจะ เริ่มต้นปีใหม่ด้วย มิติใหม่แห่งชีวิต โดยการปลูกต้นไม้ปลูกชวนชมเพื่อลมหายใจของตัวเองแล้วก็ลมหายใจของโลกเนี่ยนะครับ มีเวลาหลายวัน อยากจะปลูกก็ทักทายมาได้นะครับผมพร้อมที่จะจัดหาให้ท่านได้ตอนนี้ที่สวนชวนชมเชิงประณีตมีลูกไม้ที่กำลังระบายอยู่ก็คือสายพันธุ์ Big F นเรศวรนะครับอยู่ในตระกูลยักษ์อาราบิคัม แล้วอีกสายพันธุ์หนึ่งที่กำลังระบายอยู่เช่นเดียวกันก็คือ สายพันธุ์วังสมบูรณ์ผสมกับเมืองคงมรกตเป็นอาราบิคัมผสมกับอาราบิคัมนะครับซึ่งไอ้สองสายพันธุ์เนี้ยนะครับเป็นตระกูลยักษ์อาราบิคัม เหมาะกับการที่จะไประเบิดกิ่งให้เขามีกล้ามนะครับเรียกได้ว่า เหมาะกับการเพาะกายเพาะกล้ามมากสำหรับยักษ์อาราบิคัม สนใจก็โทรมาได้นะครับ ศูนย์ แปด แปด หก เก้า ห้า หนึ่ง เจ็ด แปด สี่ ทักไปทางไลน์ก็ได้นะครับหรือว่าจะทักไปทางเฟซก็ได้ โลกจะอยู่นานชีวิตจะยืนยาวไม่ได้ขึ้นอยู่กับยาที่วิเศษที่สุดนะครับในขณะเดียวกันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับวิทยาการทางการแพทย์หรือวิทยาการทางวิทยาศาสตร์ที่มีความทันสมัยที่สุดโลกจะอยู่นานชีวิตจะยืนยาวขึ้นอยู่กับความอุดมของธรรมชาติช่วยกันปลูกชวนชมและต้นไม้ทุกชนิดนะครับวันนี้ทีวีชวนชมลาไปก่อนขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม รับชมครับ